ครับ วันนี้ฟีนิกซ์มาขายต้นไม้ครับ
โอเคครับวันนี้มีต้นอะไรบ้างครับ
ต้นดอกไม้บอนบอนบอนดาวเพชรด้วยดาวเพชรแล้วก็ ต้นนี้ครับมีเยอะมาก
โอเคขายต้นยังไงครับ
9 20 บาท 20 บาท
ประกาศขายดีครับ
ขายต้นไม้ตาขายต้นไม้ ขายต้นไม้ ขายต้นไม้ตาขายต้นไม้
วันนี้มีต้นอะไรมั่ง
มีต้นระบอนเพชรแล้วก็บอน
ไหนชี้ดูซิกระบองเพชรอยู่ไหน
นี่ ระบอนนี่
อันนี้อะไรครับที่ต้นนี้ต้นอะไร
ไหน
ไหนต้นบอนอยู่ไหนชี้ดิ
นี่
บอนกระดาษโอ้โห
บอนดา
ไหนมีต้นอะไรอีกแนะนำจะขายต้นเท่าไหร่
ต้น20 บาท
ต้น20 บาทเองโหยังถูกเลย ประกาศขายเข้าเร็วประกาศขายเข้า
ประกาศอะไรนะ ขอคิดก่อน
ประกาศขายต้นไม้ไง
ขายต้นไม้ตาขายต้นไม้ ขายต้นไม้ ขายต้นไม้ตาขายต้นไม้ ขายต้นไม้ตาขายต้นไม้
โอเค วันนี้เราไปกันแล้วเนาะขายต้นไม้วันละนิดเดียวก็พอแล้วโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย